เจ๋งไปเลยค่ะ สุดยอดหลานวงนะคะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ได้คลิปข่าวของสาวๆ blackpink โดยตรงนะคะ แต่เห็นแล้วก็อยากจะเอามาเล่าค่ะ ต้องบอกนะคะว่าแค่เชื่อก็เป็นได้ค่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ หนูน้อยนะคะ เพิ่งหัดนั่งแบบนี้นะคะ ก็ตอนนี้ค่ะก็ตามรอยน้าๆแล้วนะคะ เริ่มจะเป็นพรีเซนเตอร์ในการขายสินค้าแล้วนะคะ ซึ่งน้องฮยูนค่ะก็เป็นหลานสาวคนสวยนะคะของพี่ซูค่ะ ก็คือเป็นลูกสาวของพี่ชายพี่ซูนะ ซึ่งจำได้ใช่ไหมที่ตอนนั้นมีงานแต่งงานนะคะ ตอนนั้นยังลุ้นอยู่ว่านะสาวๆ blackpink จะไปร่วมงานแต่งงานหรือเปล่านะคะ แล้วก็คนในงานก็แบบว่างงๆว่าเอ้ย อันนี้คือพี่ชายของจีซูเหรออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนั้นเหมือนกับ เอ่อ เขาไม่ค่อยเปิดตัวเท่าไหร่เนาะ ไม่อยากเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายเนี่ยก็ทราบว่านี่คือพี่ชายแท้ๆของจีซูกำลังจะแต่งงานอะไรอย่างงี้นะ เรียกว่าสาวๆ blackpink นะคะ ก็ไปเป็นสักขีพยานในงานนั้นด้วยนะคะ ส่วนครอบครัวของพี่ซูต้องบอกว่าสวยหล่อกันทุกคนนะคะ แล้วก็มีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องนะ ว่าจะตบเท้าเข้าวงการบันเทิงนะคะ อย่างพี่สาวของจีซูนั้นนะคะ ตอนนี้ก็มีข่าวแล้วนะคะว่ากำลังจะเข้าวงการบันเทิงนะคะ ทั้งๆที่เธอเองเนี่ยก็มีลูกชายแล้วนะ สองคนนะคะ ซึ่งก็สนิทกับน้องลิซ่ามากๆเลยนะ มีการไปเล่นไปอะไรกันอยู่บ่อยครั้งนะคะ เอ่อ จนเมื่ออัปเดตล่าสุดเนาะที่ Blackpink Collection ใช่ไหมที่ออกมาแล้วมีคำถามว่ารู้ไหมว่า เอ่อ พี่ซูเนี่ยมีชื่อเล่น เอ่อ ที่บ้านเรียกว่าอะไร ซึ่งก็มีแต่ลิซ่าเท่านั้นนะที่รู้ คือแสดงว่ามีการไปที่บ้านอยู่บ่อยครั้งมากเลยนะคะ แล้วก็ที่แอดจะมาทำคลิปข่าววันนี้ บอกก็คือหลานวงเนี่ย advance มากนะคะ นอกจากน้าๆจะขายของเก่งแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยหลานวงเองก็ขายของเก่งนะคะ ฮายูนเองค่ะกำลังจะมาไลฟ์สดนะคะ ขายของอะค่ะ คิดดูแล้วกัน โดยปกติเธอจะถือสินค้าเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็โพสต์ลงใน ไอ จี นะคะ แต่ล่าสุดค่ะเพิ่งเห็นนะคะว่ากำลังจะมาไลฟ์สดนะตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ วันที่ ยี่สิบหก เมษายนก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังค่ะว่าโอ้จะมีไลฟ์สดแล้วนะคะ <laughs> อ่ะเผื่อใครนะสนใจนะคะ อยากจะตามดูนะ เออแอดว่าแอดจะไปตามดูเหมือนกันนะคะว่าเอน้องฮยูนะจะมาไลฟ์สดกับคุณพ่อคุณแม่นะ จะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็สวยหล่ออย่างที่เห็นนะคะอ่ะใครอยากดูก็ ยี่สิบหก เมษายนค่ะ เวลา หนึ่งทุ่มตรงนะคะ เวลาไทยค่ะ ให้รู้กันไปค่ะ สุดยอดนะคะ หลานวงค่ะ ขายของเก่งนะคะ <laughs> เอามาเล่าแล้วกันค่ะ เอ่อ เล่าสู่กันฟังเนอะ เป็นข่าวของหลานวงอะนะ อ่ะ เผื่อใครนะคะ อยากจะตามไปดูนะคะ ก็ตามไปที่ ไอ จี ของน้องได้นะคะ ก็เอามาให้ดูค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า